ร้าน OverTopup แหล่งรวมการเติมเกมที่โคตรจะคุ้ม มีหลากหลายเกมที่ให้ทุกคนเลือก รับประกันความปลอดภัย แฟนเพจ Facebook มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน พร้อมทั้งจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานมากกว่า 5 ปี หากใครสนใจ search ได้ที่ www.overtopup.com หรือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปดูคลิปวิดีโอกันต่อเลยดีกว่า โย สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Best นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้จะเป็นคลิปรีวิวนะครับ ที่ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แล้วก็อย่างหนึ่งเลย เดี๋ยวเราจะไปเล่น team deathmatch กัน เฮ้ย ช่วงนี้สายหลุดบ่อยจัง ก็ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกระบอกนี้ไม่ชื่อว่า MK47 นะครับ ทุกคนรู้ไหมว่าทำไมผมเนี่ยถึงไม่ค่อยได้เล่นแบบจริงจังสำหรับกระบอกนี้นะครับ เหตุผลหลักๆเลยเนี่ยก็คือตัวเนี้ยมันมีแค่ในตัว Engineer ครับ คือผมไม่ใช่สาย Engineer เลยครับ ก็มีเล่นบ้างนะครับแบบเวลาแบบอึดอัดหรือว่าเหตุการณ์มันบังคับให้ผมต้องเล่น Engineer อะไรอย่างเงี้ยผมก็เล่นอยู่นะ แต่ว่าในเซตของตัว Engineer นะครับมีหลายกระบอกมากที่เล่นได้ดีอะครับ เช่น AK12 นะครับ ASH12 SCAR M7 อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เล่นได้หมดเนาะซึ่งช่วงนี้ M7 ก็ตึงอย่างที่หลาย ๆ คนรู้นะครับ แล้วทำไมผมถึงไม่มารีวิวตัว MK47 สักที คือผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ เอาเป็นว่าดูแค่ตรงรายละเอียดก่อนเลย เดี๋ยวผมจะเจาะลึกรายละเอียดให้ทุกคนรู้นะครับว่าทำไมมันถึงแย่นะครับถ้าทุกคนเห็นแถบตรงนั้น แถบการกระจายกระสุนนะครับ โอ้ my god คือแบบถ้า preset เริ่มต้นเนี่ยกระสุนเห็นแค่นี้นะ แสดงว่าแรงดีดมหาศาลมากนะครับ และหลุดไปตั้งแต่กี่นัดวะนะ5นัดนะครับ คือ 5 นัดหลุดจอไปแล้วอ่ะ อันนี้คือแรงดีดมันแย่มากๆนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการแต่งและก็แก้ไขมาเนี่ยให้มันเล่นได้นะครับ ผมก็จะปรับแต่งอยู่ในเห็นไหมครับ จะเป็นเซตปัจจุบันเนาะ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเล่นยากมากครับ ด้วยความแรงดีดของมันนี่แหละ แล้วก็ถ้าพูดถึงนะครับ ตัวความเสียหายของเขาเนี่ยมี 26 เท่า M7 เลยนะ ระยะ damage ก็ไม่แย่นะครับ แล้วก็สิ่งที่มันแย่นะ ถึงแม้ว่าเราจะแต่งมาเนี่ยแก้แรงดีดมาให้ตรงจุดแล้วนะ ก็บังคับก็ยังน้อยอยู่ดีนะครับ ความเสถียรก็ยังน้อยอยู่ดี แม่นยำก็น้อยอยู่ดีนะครับ อันนี้คือแก้มาสุดแล้วนะ แล้วก็อัตราการยิงไม่ได้กลางๆแล้วกัน เอาเป็นว่ากลางๆนะครับ อย่างอื่นอ่ะดี แต่ข้อเสียหลักๆของมันนะก็คือเรื่องของบังคับและก็ความเสถียรนะครับ อันนี้คือเป็น key หลักเลยที่ทำให้เล่นยาก ใช้คำว่าเล่นยากมากๆอะครับผมทุกคน โอเค แต่ณตอนนี้ผมเนี่ยได้ทำการแต่งมาแล้ว เอาเป็นว่าวันนี้แจกโค้ดไปก่อนเลย อันนี้ก็เป็นโค้ดนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบไว้ที่ลิงก์ปักหมุดแล้วกันนะครับ ยังไงก็ลองไปใช้ดูนะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้มั่นใจหรอกว่ามันจะดีขนาดไหนนะครับไปแล้วในวันนี้เราจะไปลุยกันแบบสดๆนะครับ อันนี้ไม่ได้อัดจากในไลฟ์เลยนะ <laughs> อย่าไปดูอย่าไปลองจริงๆนะครับ อย่าไปลองเล่นในโหมดของ team deathmatch นะครับ ก็ไม่อยากจะเสียเวลาและเราไปลุยเลยดีกว่าครับ แล้วหากใครสนใจ YouTube Premium เริ่มต้นเพียง 19 บาท หรือ 1 เดือนเพียงราคา 69 บาท ต่ออายุอีเมลเดิม มีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และยังมี YouTube Premium รายปีเพียง 199 บาท เงื่อนไขตามที่ร้านกำหนด เพราะไม่มีแอปสตรีมมิ่งอีกมากมายที่ให้ทุกคนเลือก ในราคาที่โคตรถูก การันตีฐานลูกค้ามากกว่า 45,000 คน หากใครสนใจแอดไลน์ได้ที่ @duckpm ถ้าหากว่าคุณเจอปัญหา touch screen จอไม่ลื่น ติดขัดกดจอไม่ติดเพราะเหงื่อออก ต้องนี่เลย ถุงนิ้วเป็ดบันนี่ ถุงนิ้วที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของเราไหลลื่นไม่ติดขัด เพราะเป็ดบันนี่มีความบาง ช่วยป้องกันเหงื่อ พร้อมทั้งช่วยเรื่องของการสัมผัสหน้าจอ ให้ไหลลื่นไม่ติดขัด และสัมผัสที่สบาย มีความยืดหยุ่นสูง เหมาะสำหรับสายเกมเมอร์แบบเราๆแน่นอนครับ หากใครสนใจคลิกตะกร้าหน้าช่องได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอ้โห เล่นทีมเดนแบทยังเจอด่านอย่างนี้เหรอเนี่ย ไม่คือผมอะตอนที่ผมเล่น MK47 อะผมตัดสินใจจะเล่นผมเจอแต่ด่านพวกเนี้ยแล้วซึ่งผมไม่รู้ว่า Team Deathmatch อะในด่าน Ascension อะมันไปเจอกันตรงไหนนะอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆแต่ว่าที่ผมกังวลนะคือตอนที่ผมเล่น AK47 อะเนาะผมก็เอ้ยโอเคตรงนี้น่าจะโอเคอยู่คือผมอะไม่ชอบเล่น Engineer จริงๆนะอันนี้แบบจริงๆเลยอะผมไม่ชอบเล่น Engineer ว่ะทุกคนนี่แหละคือข้อเสียของผมอันนี้จะแบบไม่ตัดเลยนะผมจะให้ทุกคนดู real ๆนะครับจะได้เห็นว่ามันเป็นยังไงนะครับถ้าเล่นไม่ดีหรือไม่ได้ยังไงก็แบบตรงๆเลยอะ <laughs> ไม่ต้องวงไม่ต้องวอร์มกันละดูกันชัดๆนะครับดูกันชัดๆโอเค let's go ครับไปครับโอเค ไปตรงข้างบนได้ปะวะน่าจะไม่ได้มั้งตรงเนี้ย เฮ้ยได้ดิได้ใช่ปะเฮ้ยได้โอเคนี่ครับผมเห็นปะเดี๋ยวผมขออธิบายก่อนเลยนะจริงๆแล้วอ่ะความรู้สึกของผมอ่ะ ไฟไป อีโหโดนแฟดคือความรู้สึกอะเหมือน M7 อะเอ้ยไม่ใช่ดิ AK47 อะเหมือน M7 เลยเว้ย MK ไม่ใช่ AK แต่ว่า มันคล้ายกันจริงๆนะแต่ความรู้สึกของผมอะมันจะ แย่กว่าตรงที่เรื่องของแรงดีดนั่นแหละ โอ้ชิบหายละ <laughs> ขออภัยครับ ถ้าแรงดีดมันดีนะมันจะดีพอๆกับ M7 เลยนะอันนี้ผมบอกให้ โอเคต้องหาที่เล่นละ โตตรงนี้มันไม่ถึงเหรอวะ Engineer มันอ้วนเหรอหรือยังไงอ่ะ ตกไป2รอบโอ้โหถ้าไลฟ์สดอยู่ที่ฮากากเลยนะคนดูผมบ่นเลยนะ โอ้ชิบหายละผมไปข้างล่างก็ได้วะโอเคเดี๋ยวผมอ้อมหลังดีกว่านะครับน่าจะง่ายกว่า หรือว่ามีคนอยู่ข้างในวะ โอเคเรามาทางนี้ดีกว่านะครับอ่ะ เฮ้ยมีจริงด้วยวะ นี่ครับผมพออัดนี่ก็แรงเหมือนกันนะ ดูดิเฮ้ย มาดิโอ้โหเอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะ เฮ้ยชิบหายละ <laughs> ขอโทษพี่เฮ้ย นอนก่อน มันฝ่ามาเลยเหรอวะ โอเค เฮ้ยโอ้โหเต็มพิกัดโอเคสวยครับตอนนี้23ต่อ26เอาจริงถ้า MK47 อะเล่นระยะใกล้อะเอาเฮ้ย เกิดมาก็เกือบตกแล้ว <laughs> ถ้าระยะใกล้อะผมคิดว่าโอเค แต่สิ่งที่มันยากก็คือระยะไกลนั่นแหละ เอาได้เฉยตัวหนึ่งงงเลยไปครับ ผมบังเกอร์ปิดตรงนู้นก่อน บังเกอร์ปิดตรงนู้นอีก <laughs> ปิดไปก่อน คนไปเยอะ กลางอากาศไปดิ แรงนะแต่ว่าถ้าผมคิดว่าทุกคนถ้าเอาโค้ดผมไปเล่นอ่ะน่าจะแบบ น่าจะเหนื่อยอ่ะน่าจะบ่นเลยทำไมกระบอกนี้มันดีดขนาดนี้วะเอาจริงผมแต่งมาแล้วมันก็ยังดีดอยู่ดีนะครับ ดูดิคือแรงดีดมันจะไปทางซ้ายกับทางขวาด้วยครับมันก็เลยยากอะเนาะพอไปทางซ้ายกับทางขวาเนี่ยแหละประเด็นหลักเลยยากเลยครับทีเนี้ย นี่ผมแก้แรงดีดแนวนอนทั้งปากกระบอกแล้วก็คลิปหน้านะครับผมแก้มาหมดแล้วนะครับแต่มันได้แค่นี้แหละครับ <laughs> อันนี้พูดจริงๆมาเฮ้ยเห็นข้างบน ไฟไปเลยปะเฮ้ยมีคนอยู่ข้างหลังเหรอเฮ้ยมันอ้อมหลัง ได้ยินเสียงเลยเพื่อนระวัง ขึ้นทางไหนแล้ววะ งั้นผมไปข้างล่างดีกว่าน่าจะเดินไปลำบาก นี่เดินมาข้างล่างแล้วก็อ้อมขึ้นไปเล่นเขาดีกว่าแต่น่าจะแพ้ว่ะ <laughs> โหดูดิครับทุกคน เล่นยากจัดเลย MK เฮ้ย โอเคเข้าหัวไป มาทางนี้น่าจะได้ฟรีอยู่ได้ฟรีอยู่ ไปผมหลอยครับหลอย ข้างบนเลยวะ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงผมหรือเปล่า ได้ไปหนึ่ง ได้ไปสองเฮ้ยยังสอง ได้ไปสาม <laughs> เล่นเหลี่ยมเล่นเหลี่ยม เล่นเหลี่ยมเล่นเหลี่ยม เล่นเหลี่ยมได้ไปอีกสามโอเคเริ่มใกล้ละเริ่มใกล้เห็นความจริงละ ไม่รู้ว่าเขาเกิดตรงไหนวะทุกคนอ๋อคิดออกแล้ว ไปก่อนเลยเฮ้ยข้างล่างผม สวยละ นี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่ล่ะเฮ้ยหมอเกิดตรงนี้โอเค59ละ นายเกิดฝั่งนู้นแล้วครับโอเคได้เวลาอ้อมต่อได้เวลาอ้อมต่อ <laughs> ต้องเล่นสูตรอ้อมมันอ้อมตรงไหนวะอ๋อตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ย เอาดิโหหรือนึกว่าเล่นวีรอนตลอดเลยจะพุ่งจะปั๊มยาตลอดเลยทุกคน เฮ้ย โว้ย64โหทำไมทีมมันตามเอ้ยวาร์ปเฉยสวยเนี่ยครับพอระยะใกล้ผมคิดว่า MK เล่นดีนะแต่ถ้ามาเป็นระยะไกลนั่นแหละปัญหา โอเคสวยได้ไป2 66ละ ไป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  น่าจะไม่มีใครเห็นผมนะ สวย สวย โอเคน่าจะเกิดหลังเยอะ ไปก่อนเลย และโดนจริง และโดนจริง สวย เฮ้ยกระสุนหมด เอ้ยสวยวิ่งก่อนวิ่งก่อน เริ่มละเริ่มละ โอ้โหโดนว่ะ71-71แล้วทุกคนปล่อยนิวเคลียร์ได้ป่ะโอ้โหแล้วผมมาเล่นบอเอ็มไม่ใช่บอลแฟร์ดิผมมาเล่น โหมดนี้ผมต้องมาแบกอีกแล้วเนี่ย โอเคมา คิดว่าน่าจะต้องอ้อมนะทุกคน ไปครับ ก่อนจะอ้อมขอก่อนแล้วกัน โอ้โหไม่เข้าไม่เป็นไรมาทางนี้เลยกัน จะได้ลุยทีเดียวจบ ไป มา80แล้วว่ะฝั่งนั้นน่ะ โอ้โห แรงจัด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ข้างหลังเหรอ สวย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  โอ้โหโดนน่าจะแพ้นะครับ <laughs> สู้สุดๆแล้วเนี่ย40 คิวไปแล้วอ่ะ โอ้ตายแล้ว อ้อมหลังดีกว่า โห โหโหเฮ้ย มีคนอ้อมเราด้วยปะเนี่ย โอเคครับผมวิ่งอ้อมหมดเลย91แล้วโอ้โห10ตัว รั่วเลยครับ10ตัว จะตามทันยังไงวะเนี่ยโอ้โหเขาสลับฝั่งเกิดปะเนี่ย10ตัวนี่คือเยอะมากเลยนะ มา โอ้ตายโดนซ้อน2 87-95ไปแล้ว เป็นเรื่องแล้ว โอ้ยโห โอเคสวย90เหลือ5ตัวเพื่อน อย่าแจกอย่าแจกขอร้อง โอ้โห <laughs> มุม โอเคยอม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  ยอมเฉยครับยอมเฉย98ไปแล้วเหลืออีก2ตัวเพื่อน อะไรไปไหววะเนี่ยแอบแอบกันดิ99แล้ว น่าจะเรียบเฮ้ยมีนิวเคลียร์ด้วยเหรอ อ้าวปล่อยนิวเคลียร์ได้ด้วยเหรออันนี้เพิ่งรู้ เอ้า จบแล้ว <laughs> โอเคทุกคนก็น่าจะประมาณนี้โอ้ผมไม่รู้จริงๆว่าปล่อยนิวเคลียร์ได้ โอ้โห ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ MK47 นะครับก็เป็นเขาเรียกว่าไงเป็น sample ก่อนแล้วกันถ้าหากว่ามันโดน buff มาให้ดีขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำต่ออีกแน่นอนนะครับแต่อันนี้ยังไม่ดียังไม่เข้าตาผมเลยนะครับบอกตรงๆเลยว่าเล่นยังไม่ได้นะครับเล่นจริงๆก็น่าจะต้องเจอระยะใกล้ๆอะไรแบบนี้ครับน่าจะเล่นได้แต่ว่าพอไปเล่นระยะไกลๆก็ยากนะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะหายข้องใจแล้วนะครับทำไมผมถึงไม่ค่อยได้ทำ หรือว่าไม่ได้เล่น MK47 นะครับก็ประมาณนี้นะครับความในใจแล้วก็สอนแต่งด้วยเนาะสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับยังไงก็คอมเมนต์กันมานะครับอ๋อและที่สำคัญนะครับใครอยากจะได้ความไวiPad มือถือนะครับให้ไปดูใน TikTok นะครับผมจะโพสต์เป็นรูปภาพนะครับแต่ว่าผมเนี่ย ยังไม่ได้ลงนะเดี๋ยวจะลงเร็วๆนี้นะครับโอเคก็เจอกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ